อยากเห็นบาร์โฮสแล้วค่ะบอส
เขาเอากุญแจมาให้ไง
ถามนี่เลยนี่ทำไมช้าจังนี่
เขาขนของอยู่ไงเขาวันนี้แหละเสร็จเขาจะกุญแจมาฝากไว้กับพี่นี่ก็ไปเอาแล้วก็สถานที่ไปดูแล้วคุยกับพี่เฮง เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานให้หมดเลยจบรำคาญแล้ว ข่อยเพิ่งเห็นงานข่อยแล้ว
30 สาขาไว้ที่ไหนบ่
บอ มาเป็นพนักงานโตเกียวเต็มโต ไล่ขายของกูกันไล่
อย่าเอาอย่าเสียงดังไม่เอาเราเป็นอีกเสียงอีกนึงนี้นะ
เมื่อย
มันจะไปเสียงดังไม่ได้อย่างนี้นะ
ยีโนก่อนยีโนก่อน ศูนย์ โนดบ่ได้เด้โนดโนดตรงขายได้นะโอ้ย เอาเงินให้เราไปฟินแลนด์น้ำเด้อเขาบอกแล้ว
เอาก็ให้เราดี
ต้องขอให้แม่ บ่พอระหว่างเงิน พอเก็ตมานี่บ่พอ
พ่ อยังได้ใส่
แล้วไปโหลดแล้วไปซื้อของให้ลูกแล้วไปตนบักหลาหน่อย
อีหยังแต่ละมือแต่ละวิน
ตลกเลย เธอคิดว่าพี่คำว่าบีก็ถามอีกทำไมเธอคิดถึงฉันจังเลย ถ้าถามจริงๆนะ เธอคิดถึงฉันมากเลย
ใช่คิดถึงพี่นนท์มาก คิดถึงจะเป็นสไตล์
เธอคิดถึงฉันมากเลยนะฉันพูดจริงๆนะ
มึงเลยพี่น้อง
เฮ้ยพี่ชอบที่เธอมากเลยนะไม่เคยชอบที่ผืนไหนเลย อายุนั้นมาได้
ได้ สมูซูเนี่ยก็ซ้ำบริเฮียนล่ะพี่น้องเอ้ย
นาฬิกาใครที่เขาว่าลืมไว้ห้องเธอนาฬิกาผู้ใด
นาฬิกาแบงค์โซจู
นานมูเจ้าเสียหอยไปว่าไผตัวหลอก
โอ้ ถ้าด่วนถ้าปี8 ปีลิซ่าละเดือนกว่าวัน2 เดือนละเดือน
เรื่องนาฬิกานี่มีคนมาพูดแบบบ่อยมากเลยนะว่า
ใครพูด
เมื่อวานไงโกกิก็พูดไงว่านาฬิกาใคร นาฬิกาเจ้าหรือเปล่าไอ้แม่นกอ่ะนาฬิกาบอสโนเหรอไม่ใช่ของผมไม่มียี่ห้อแบบนี้
นาฬิกาแบงโซจู
เดี๋ยวอย่างนี้นะพี่น้อง
เอา กับแบงโซจู
คอยกับคุณลูกแก้วนะโตหลอก
แบงโซจูกับหุ่นจากกันมาโดนแล้วฮะไอ้ที่
มันไม่เกี่ยวกับว่ารู้จักกันมานานหรือไม่นานมันเกี่ยวที่ว่าไม่มีใครเข้าห้อง
5-6 ปีแล้ว ผมมียังหาแต่เลี้ยงข่อยแต่ละมือแต่เรื่องพี่น้อง
ไม่มีใครเข้าห้องนอนเธอได้เลย
เมื่อนั้นเมา เมื่อนั้นเมากระโทษมา
นี้เอาไปทัวร์
ก็เป็นว่า
เอาไปทัวร์เรื่อง
เพราะว่ากับมาอาละวาดเขาดีดีใช่ไหมยังมีแต่อาละวาดเขาเป็นคนนี่เ
บอกพี่หนุ่มบอกพี่หนุ่มเลย
ป็นคนนิสัยอาละวาด
บอกพี่หนุ่มนะฉันบอกพี่หนุ่มนะ
เรื่องอะไร
บอกทุกเรื่องเลยว่าแต่ก่อนนะเชื่อบอสบิ๊กหมดนะแล้วบอสบิ๊กพูดอะไรแต่พอเห็นหลักฐานแล้วอ๋อรู้แล้ว
โทรมาอาละวาดเขาดีดีเงี้ยเพิ่นเมากินไปมาได้สองสามแก้วกึมๆเนี่ย
บอดีเนาะ
โทรมาอาละวาดเขาเธอ
ยกมือขึ้น 3 นิ้ว
อยู่ใคร อยู่ที่ไหนกลับบ้านกี่โมง วันนี้จะทำอะไรบ้าง
เอากล้องมาเนี่ยเอากล้องมาเนี่ย
วันนี้ถามไปทำอะไรบ้างเช้าถึงค่ำ เขาก็ต้องรายงานว่ามื้อนี้เขาจะไปนี่ไปนี่ ไปนี่ไปนี่ไปนี่ เที่ยงข่อยไปนี่ค่ำข่อยไปนี่ พรุ่งนี้ไปไหนมาไหน หึงย้อนหลังละหนึ่งเขาบอก
เดี๋ยวเราแบ่งก่อนเด้อ
หึงยืนหนึ่งจ้าบอกไว้เลย
แบง แบงค์มาเอาไอ้
คนที่ชื่อมันเนี่ยหึงยืนหนึ่งไม่น่าบ้ามาเนี่ยให้บอกไปทัวร์ สร้างเรื่องขึ้นเป็นละครเรื่องหนึ่ง
บักแบงเข้ามาพอดี คือบอ ฮัลโหล
เอา บินกับมาเนี่ย
อ๋อบอยใหม่กันเนาะว่าไงพี่แบงค์ มาตัว
กินไหมก็ไม่เห็น
เอาออกมาแล้วออกมาออฟฟิศเลย
โอ้ก็เมื่อกี้สวนกันหลัง
โอ้ยมึงบ่มื่นตามึงเลยกูเนาะ เบิ่งก็คลิปโป้ มา เพราะว่าบิ๊กเขาจะทำไอ้นี่นะเขาจะทำไอ้ไข่พะโล้
ห้องไปเขาแห้งแห้ง
คนกบของเราที่สองคนมันอาจจะข้าว
ไม่เอามากินกบ
มากินคือกันเดี๋ยวก็มากินกบมากินปลาไหล
มากินกบหรือตรวจมัน
ไม่กินกบไม่กินปลาไหล
เอาอย่างข้างหน้านี่น้องแน่บ่นี่ มันคืออะไร
ไม่ใช่เป็นบาร์มีคาเฟ่ไหม
อ๋อเหรอ วันนี้มาว่า
แต่ละมือแต่ละดี ถ้าออกแบ่งโซ่จุกันมัวแบงค์มาในกามเลยนั่งมาลืมไว้ตอนไหน
กลับมาทำออฟฟิศก็ลืม หึงย้อนหลังดี ดี
เหมือนว่าอายุแปลกๆมานอนน้ำกันว่า มือนั่นละ แต่สิมีการชอรู้เฮียงกันแน่ๆเลยกว่าเนี่ย
โอ้โห
นี่กันมาถึงใจเลยว่าหรอ
เดี๋ยว
พวกเธอต้องมีการชอรู้เฮียงกันแน่นอน
ขันช่อเขาช่อด่วนแล้ว
มันต้องมีการช่อเหรอบิ๊ก
โอ้ยแบบไง
แต่ก็เป็นอย่างหรอว่ามันเป็นความสู่การชอรู้เฮียงคือการแสดงความรัก